ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยกาวพารวยเซียนหวยพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามครับผมรัฐบาลไทยครับผมของบ่าวแหลมเองครับพี่น้องครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ครับรัฐบาลไทยบ่าวแหลมฟันให้พี่น้องครับผมครับฟันศูนย์ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเลขบ่าวแหลมสังเกตหลายรอบแล้ว ถ้าพี่น้องลาก3เนาะครับเนาะครับลาก3นี่คำตะกอนบ่าวแหลมก็บ่เข้าใจดอกครับผมลากหมายความว่าจังไดเนาะนึกว่ามัน ลากเงาของตัวเลข บ่แต่ว่ามาเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะครับมาอยู่นำครูบาอาจารย์เพิ่นก็บอกลากก็คือลากนั่นล่ะเพิ่นว่าครับก็04 05 06ครับผมลาก3มันสิตก06พอดีครับพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งครับผมแม้กระทั่งเลข3ตัวจังซี่เนาะครับเนาะ ครับ อ่ะวันนี้ก็เข้ามาแล้วก็มากดติดตามกันเอาไว้ครับมาตามกันต่อครับผม
สวัสดีบ่าวแหลม
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ครับพี่น้องมื้อนี้พามาติดตามเลขรัฐบาลไทย ครับบ่าวแหลมพารวยได้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือสถิติงวดก่อนพี่น้องงวดที่ผ่านมา อันนี้มีหลักฐานในเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอแต้มได้ลงอยู่
ลายมือ
ลงตลอดนะครับ เดี๋ยวดึงเข้ามาใกล้ๆนะครับ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าดอกพี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งนะครับ วิ่งศูนย์ตัวเดียว
ครับ
มาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้องวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567นะพี่น้องเนาะ ครับโค้งสุดท้ายอันนี้ก็สิเป็นโค้งสุดท้ายคือเก่าพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่ 20 กว่าแล้ว นะครับ เอามาตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะ
ปี67ยังบ่เคยถูกได้ก็แต่ เก่งอยู่ดิ
สายวิ่งสายหลุดบ่ควรพลาดแม่นบ่
โอ้ยพลาดบ่ได้
อ่ะครับมาเบิ่งรัฐบาลไทยครับพี่น้องครับ
มันหอนมันอยากเป็นเงา มันหอนอากาศร้อน มันหอนมันเป็นจังซี่
ครับ1 มิถุนายน 2567 รัฐบาลไทยครับผม
มันหอนเป็นแล้ว
ล็อก
บ่าวแหลมพารวยครับพี่น้อง
กดแชร์
อ๋อ
มันจะล็อกไว้ ล็อก รัฐบาลไทยและพี่น้องเนาะวันที่1มิถุนายนพี่น้องเนาะ บ่าวแหลมพารวย
ครับ ไปเบิ้งเลขวิ่งกันเลยครับพี่น้อง บน
บนล่าง
ครับบนล่าง ครับบนล่าง
เฮ็ดฟังเสียงรู้
ครับ
บนล่างวิ่งน้ำเนี้
ครับ <laughs> ฟันให้หนึ่งตัวเดียวครับพี่น้อง
เอา
ครับฟันให้หนึ่งตัวเดียว สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาด ครับ ตัวหน่อยไปเนี่ยกะจังค่อยถ้าเบิ่งอีกเทื่อเด้อครับผม บ่ชัดปานใดล่ะ หลายช่องมานำกัน
พ่อกับแม่กัน
มาเบิ่งตัวเน้นกันเลยครับพี่น้อง
โอเค มันเมียเราแดงเลยผู้เจ้าที่เมียเราบอก
เออไปแล้วก็มีแล้ว
เออไปที่เมียก่อนค่ะ
ฟัน
เฮ็ด
01
เฮ็ดเมียกับอีพ่อเด้อ ไม่
แม่
แม่ขี่มอไซค์
ไม่ขี่มอเตอร์ไซค์หรอ
ขี่รถใหญ่มันฮ้อน
ไม่
ไปไหนมัน
พ่อก็อยากกลับเหรอ
เน้น
ครับตอนนี้ล่ะ
พ่อเขาจะกลับ
ๆครับ
บ่มีพ่อพาพ่อไปเบิ่ง
01นะพี่น้องครับผม ตัวเลขอาจจะบ่
บ่งาม
งามปานใด บ่าวแหลมก็
ใส่เลขวิ่งเลขเล่นนี่แหละเฮาพี่น้อง
ครับ
ครับ FC มักหนึ่งนี่วิ่งรูดได้เลยนะครับ ตัวจับคู่บ่เข้าตาพอแต้มนั่นล่ะ
01เตี้ย
แต่ว่าก็บ่แน่เด้เลข0110เคยออกอยู่ดีเนาะ
โอ้ยออกดูโพด
ออกดูอยู่
แต่10นี่ยากยาก
แต่ว่าปี67นี่มันออกเนาะ
ยัง
ก็เลย
สายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดเด้อพี่น้องเด้อเลขเส้น บ่าวแหลมนะครับเลขวิ่ง
ครับอ่ะเบิ่งตัวกันตัวรองครับผม แห่งยันบ่อยากเขียนได้ยันพอแต้มบ่มักนำ
เอาสิแล้วมันค่อยบ่ไปน้ำเหล็กดังเขาเจ้า
เขาจะกันเครื่องถ้วย
31ครับผม ครับ
เอาเมี่ยงบ่ เขา มาจะเครื่องถ้วย
11
เออหั่นล่ะมาเครื่องถ้วย
15ครับผม ครับ ว่าให้หลายตัว อ่ะเอาเลข3ตัวกันครับพี่น้อง เอาขีดเส้นก้อนก็ได้
เห็นไหม
มี FC มักนำบ่าวแหลมเนาะ <laughs> อย่าลืมคอมเมนต์เด้อ
ตัวหนึ่งนี่งาม
คอมเมนต์
มี
อยู่หนึ่ง
มาช่องใดก็ได้
อันเดียวตัว15 FC เขาเจ้าซื้อหลายแสนเนาะ
ครับ
อืม
<laughs>
5115
อืม
ตัวนี้ก็เน้นไว้ให้แน่จักหน่อยครับพี่น้อง
มีอันเดียว
FC จะได้รู้ว่า เป็นตะเน้นตัวใดแน่ครับ
แต่ว่าก็อย่าลืมพี่น้องมักก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ
สำหรับเลข3ตัวนี่ให้หลายจักนิดหนึ่งได้อพี่น้องครับเอาไปพิจารณากันเบิ่ง อ่ะ ชมเลข3ตัวกันครับพี่น้อง
5115 น่ะตัวสำคัญ
ครับ 1 3 1 3 1 1 1 0 1 1 1 5 7 0 1 9 0 1ฝากพี่น้อง
หกหาง
ครับ
สามตัว
เอาไปพิจารณากันเบิ่ง หาพี่ผู้มักผู้ชอบครับผม
อ่านกลันปิดเจ้า
ครับพี่น้อง FC ครับผมแคปหน้าจอกันครับพี่น้องครับ มองเห็นกันอยู่ดีเนาะครับเนาะมันมีแสงสะท้อนครับผม ครับ รัฐบาลไทยครับผม 1 มิถุนายน 2567 บ่าวแหลมพารวยครับผม บนล่างครับ เลขวิ่งครับพี่น้อง ฟัน 1 ตัวเดียวนะครับเนาะ ครับ ตัวฟันตัวเด่นก็คือ 01 ครับผม เน้นๆ เลยครับพี่น้อง สำหรับตัวกันก็มี 31 11 15 ครับผม 15 พี่น้องก็พิจารณากันเบิ่งเป็นพิเศษจักนิดหนึ่งครับผม ครับ สำหรับเลข 3 ตัวครับผมก็มี 131 311 101 115 701 901 ครับผม ครับ สำหรับแนวทางนะครับเนาะ รัฐบาลไทยครับผม ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ พิจารณากันเบิ่ง ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผม ตัวเลขที่พี่น้องมองเห็นอยู่นี่เกิดขึ้นจากการคำนวณเนาะครับเนาะ ดังนั้นครับผมจะมีเข้าและก็มีหลุดครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่กำลังติดตามรับชมครับผม โชคหมานร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอลาพี่น้องกันไปก่อน เอาไว้พบเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม